สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาในหัวข้อ ภารกิจของคุณ ภารกิจของคุณในช่วงนี้คือภารกิจทางด้านใดนะคะ มีภารกิจอะไรที่คุณต้องทำในช่วงนี้เนาะ เรามีให้เลือกทั้งหมด3กองค่ะทุกคน กองที่1ค่ะ กองที่2ค่ะ และกองที่3ค่ะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ เลือกกองที่ชอบได้เลยค่ะทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคนกองแรกกันเลยค่ะ สำหรับคนกองที่1นะคะ คุณเลือกทอรัสค่ะ ราศีพฤษภนะคะทุกคน เป็นถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับไพ่ทาโร่เนี่ย จะเป็น ไพ่สังฆราชค่ะ ไพ่สังฆราช เป็นไพ่พระเนาะ เป็นไพ่พระ คิดว่าสำหรับคนที่มาเลือกกองที่1คุณอาจจะมี ภารกิจในเรื่องของ เกี่ยวกับศาสนาก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ เกี่ยวข้องกับศาสนา เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เกี่ยวข้องกับการเผยแพร่คำสอน เป็นผู้สอน เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้ชี้แนะแนวทางให้กับผู้อื่นนะคะ เนาะ สัญลักษณ์เป็นวัวนะคะทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ ยูนิคอร์นค่ะ คุณได้คำว่า not a peacock beauty นะคะ คิดว่าสำหรับคนกองที่1เนี่ย บางท่านนะคะ อาจจะ มีภารกิจในด้านของ การเผยแผ่ ให้ทุกคนได้รู้ถึง ความสวยงามของแต่ละคนที่พึงมี ทุกคนมีความสวยงาม ทุกคนมี ด้าน ความงามในตัวคุณเองเนาะ ความงามของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เนาะ แบบสมมุติว่าคนแต่ละชาติคนแต่ละประเทศ แต่ละภูมิภาค แต่ละทวีปเนี่ย เขาก็มีความงามความสวยที่แตกต่างกัน เรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละคนเนาะ สำหรับคนกองที่1เนี่ย เรียกได้ว่าบางคนอาจจะ เป็นในเรื่องของ การที่คุณสามารถที่จะดึงความงามของแต่ละคนออกมาได้อะค่ะ ดึงความงามของแต่ละคนออกมาได้ให้ใช้ ความงามได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเนาะ บางคนอาจจะเป็นนักเสริมสวยก็ได้ค่ะสำหรับคนที่มาเลือกกองที่1เนาะเกี่ยวข้องกับความงามต่างๆความงามทางด้านภายนอกอะ บางคนอาจจะเป็น ความงามจากภายในบางคนอาจจะเป็นครูสอนเกี่ยวกับพวกบุคลิกภาพ นะคะบางคนอาจจะมี บุคลิกภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกเนาะแล้วก็บางคนอย่างที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับศาสนา มีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะความงามก็คือจะมาจากภายในตัวคุณเนาะคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีจิตใจที่งดงาม คุณเหมือนเป็นดอกไม้ที่สวยงามให้กับโลกใบนี้นะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มค่ะสำหรับภารกิจของคุณเนาะ ว่าภารกิจของคุณมีทางด้านใดอีกนะคะนอกจากในเรื่องของ ศาสนา ความดีความงามแล้วก็ในเรื่องของ ความงามด้าน จิตวิญญาณดึงความงามของแต่ละคนออกมาได้แล้ว แล้วคุณมีภารกิจ ทางด้านใดอีกนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ พวกน้ำหอมก็ได้นะคะพวกเครื่องหอมต่างๆเครื่องประดับต่างๆมีสิทธิ์เป็นไปได้ค่ะ เครื่องประดับสายมูก็ได้นะคะพวกกำไลหินพวกหินอะไรเงี้ย นะคะ คุณได้ไพ่6ไม้ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอเปิด4ใบนะสำหรับภารกิจของคุณเนาะ ใบที่2ค่ะคุณได้ อันนี้ไพ่พระค่ะ คุณมีไพ่พระ อารมณ์แบบคุณมีไพ่พระขึ้นมา2อันแล้วนะ ใบที่3ค่ะคุณได้4ไม้ค่ะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ ศาลเจ้าหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างด้วยเนาะมีสิทธิ์เป็นไปได้นะ ภารกิจของคุณแล้วก็ อันนี้ The Sun ค่ะ สำหรับภารกิจของคุณนะคะสำหรับคนกองที่1เดี๋ยวแม่หมอดูใต้สำรับก่อนนะคะ5เหรียญเนาะช่วยเหลือ สำหรับคนที่มาเลือกกองที่1ภารกิจของคุณอีกอย่างหนึ่งคือการช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือผู้อื่นเนาะบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนที่ทำให้คนประสบความสำเร็จมาเยอะแล้วอะค่ะเนาะคุณเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่บางคนอาจจะทำงานเบื้องหลังในด้านของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ สถานที่ทางศาสนา สถานที่ประกอบศาสนกิจของ แต่ละศาสนาเนาะ ได้ทุกศาสนาเลย ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาใดก็แล้วแต่ คุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ ดูแลเนาะ ผู้ช่วย ผู้ดูแล ผู้สนับสนุน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเหล่านั้นนะคะ เนาะ แล้วก็บางคนอาจจะทำใน ภารกิจของคุณอาจจะเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กก็ได้นะคะ ช่วยสอนเด็กบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ สอนเด็กอะไรเงี้ยค่ะ ให้เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาเป็น เหมือนว่าคุณดึงศักยภาพของคนออกมาได้อะค่ะ เนาะ คุณชี้แนวทางคนได้ค่ะ ช่วยเหลือคนที่ลำบากได้เช่นเดียวกันเนาะ เนี่ย 5 เหรียญนะ ช่วยเหลือคนที่ลำบากได้ คนที่ หาทางออกจากปัญหาไม่เจออะไรเงี้ย คุณสามารถที่จะชี้แนะแนวทางเขาได้เนาะ ให้เขาได้พบกับแสงสว่างนะคะ ให้เขาได้พบกับแสงสว่าง ให้เขาได้พบกับความจริงอะไรบางอย่างที่ เขาควรจะได้รู้อะค่ะ ซึ่งบางคนค้นหาคำตอบด้วยตัวเองไม่ได้นะ แล้วคุณก็สามารถที่จะเป็นคนชี้แนะแนวทางให้กับ คนคนนั้นได้เนาะ คนที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ คนอื่นอะมองเข้ามาแล้วมองว่าคุณเป็นคนมีความรู้เยอะ เป็นคนที่ สามารถที่จะขจัดปัญหาให้กับผู้อื่นได้ดีนะคะ สำหรับคนกองที่1เนาะ ถือว่าเป็นภารกิจ เรียกได้ว่าต้องเสียสละตนเองค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะ ในเรื่องของการช่วยเหลือคนนะคะ หลักๆเลยนะคะ บางคนอาจจะทำมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับเด็กก็ได้ค่ะเนาะ บางคนอาจจะทำงานในโรงพยาบาลเด็ก อยู่ในมูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็ก มูลนิธิกระจกเงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิพวกนี้เยอะเนาะ ซึ่งเป็นการดีค่ะ เป็นการเสริมดวงคุณเองด้วยเนาะ ในการที่คุณได้ทำภารกิจตรงนี้นะคะ โอเค สำหรับคนกองที่1นะคะ แม่หมอขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็แม่หมอขออวยพร ให้คนกองที่1ทุกท่านโชคดีนะคะ ท่านใดนะคะ ที่ยังไม่กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอเนาะ แม่หมอฝากกดด้วยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ทุกคนในการกด Subscribe มาค่ะ สำหรับคนกองที่2นะ คุณเลือกรูปนี้เนาะ water ธาตุน้ำนะคะทุกคน สำหรับคนที่มาเลือกกองที่2บางท่านนะคะ อาจจะเกิดในราศีกรกฎพิจิกมีนเนาะ เป็นคนที่มองอะไรอะไรได้ดีค่ะ เป็นคนมีปัญญาญาณ เป็นคนมองคนออกทะลุปรุโปร่ง คุณรู้ว่าใครคิดอะไรยังไง คุณควรไว้ใจใคร คุณควรที่จะไม่ไว้ใจใคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย คุณเห็นดวงตาไหมคะ คุณเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายค่ะ เนาะ อารมณ์อ่อนไหวง่าย บางทีคุณอาจจะมี อารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวนในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ เนาะ ด้านภารกิจของคุณเนี่ย คิดว่า คุณน่าจะเป็นในด้านการ ช่วยเผยแผ่หรือว่าช่วยนำเสนอ แง่มุมในด้านต่างๆ ทางด้านที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์แล้วก็ศิลปะเนาะ บางท่านอาจจะเป็น อาร์ติสต์ บางคนอาจจะเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ นักแสดงนักร้องศิลปินต่างๆ แขนงต่างๆได้หมดเลยเนาะ และไพ่ยูนิคอร์นค่ะ คุณได้ Not a Yeti Strongness ความ แข็งแกร่งนะคะ ความแข็งแกร่ง ความ เรียกว่าอะไร เหมือนกับว่า เป็นคนที่มี ลักษณะเฉพาะตัวสูง มีความอดทนสูง เขาสามารถอยู่กับอากาศหนาวๆได้ดีนะคะทุกคน มีขนปุกปุยนะคะ มีแววตาที่เฉียบคมเนาะ คล้ายแมวนะ สำหรับคนที่มาเลือกกองที่2 บางท่านอาจจะเป็นในแง่ของ ศิลปินเนาะ มีสิทธิ์สูงมากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ ปรับตัวอะไรได้เก่งเนาะ มีความเป็น โดดเด่นด้วยตัวคุณเองอะค่ะ มีความโดดเด่นด้วยตัวคุณเอง คุณไม่เหมือนใคร คุณหาตัวได้ยาก คุณเป็นเหมือน สิ่งที่หายากอะค่ะ เป็นบุคลากรที่หายาก เพราะว่าคุณแตกต่างอะค่ะ แตกต่างในทางที่ดีนะคะทุกคน เนาะ อารมณ์แบบคุณอาจจะเป็น คนหนึ่งในชั้นเรียนหรือว่าคนหนึ่งในห้องเรียนที่ โดดเด่น ไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ โอเค ภารกิจของคุณเนี่ยแม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างสรรค์อะไรสักอย่างที่ไม่เหมือนใครเนาะ การสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง ที่จะทำให้ คนทั่วไปได้เห็นถึง สิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ เนาะมีโอกาสเป็นในแนวทางนั้นนะคะสำหรับคุณกองที่2เนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มค่ะทุกคนว่าภารกิจของคุณ มีเกี่ยวข้องทางด้านใดอีกนะคะ แม่หมอเปิด4ใบเนาะ คุณได้ Wheel of Fortune ค่ะ Knight of Wands ค่ะ High Priestess ค่ะ 10 เหรียญค่ะ คุณอาจจะได้รับการ ตกทอดอะไรบางอย่างมาเนาะ The Moon ค่ะ คิดไว้แล้วต้องเกี่ยวกับเรื่องเซนส์นะสำหรับคนกองที่2เนาะ เกี่ยวข้องกับเรื่องเซนส์ค่ะ คุณอาจจะได้รับการสืบทอดอะไรบางอย่างจากบรรพบุรุษคุณบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับสายจิตวิญญาณเนาะ บรรพบุรุษคุณบางคนที่มาเลือกในกองที่2คุณอาจจะมีบรรพบุรุษเป็น พ่อหมอแม่หมอคนทรง หรือว่าเป็นคนที่มีเซนส์เยอะๆค่ะบางคนอาจจะดูฮวงจุ้ยเป็นบางคนอาจจะ แก้ของเป็นอะไรเงี้ย มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงเลยนะคะสำหรับคนกองที่2เนาะ ภารกิจของคุณเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับ เซนส์สัมผัสอะค่ะญาณหยั่งรู้อะไรสักอย่างเนาะ คุณอาจจะมาเพื่อ ช่วยเหลือ ปรับเปลี่ยนดวงคนที่ ดวงบางคนอาจจะตกอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณเป็นอารมณ์บอกว่าเป็นหมอดูอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะในการช่วยให้ คนที่มาหาคุณนะคะดวงปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ เนี่ยเพราะอย่างที่บอกคุณดูคนเป็นเนาะ คุณอ่านคนเป็นว่าใครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนอาจจะอยู่ในศาสตร์ของฮวงจุ้ย หงอเฮงบางคนดูหงอเฮงเป็นดูหน้าคนเป็นดู ราศีลักษณะ ของคน เป็นนะคะอ่านคนออกอ่ะพูดง่ายๆสำหรับคนกองที่2เนาะ ภารกิจของคุณเนี่ยเรียกได้ว่ามาเพื่อปรับดวงชะตาหรือว่าช่วยเหลือคนที่ดวงตกให้ดีขึ้นนะคะ เนี่ยคนนี้เขาโดนงูกินใช่ไหมคะแล้วเขาก็กางปีกของเขาออกเหมือนกับว่าคุณจะเป็นคนช่วยเหลือเขาให้เขาออกมาจาก จุดนั้นได้อะค่ะ จุดที่ อันตรายสำหรับตัวเขาเอง คุณอาจจะช่วยฟาดเคราะห์ได้ด้วยนะ สะเดาะเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณน่าจะรู้วิธีการ ช่วยเหลือคนว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอสถานการณ์นี้อยู่ คุณควรที่จะไปสะเดาะเคราะห์หรือว่าควรจะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะคุณมีเซนส์นะ เพราะคุณได้ The Moon เนาะ บวกกับ The High Priestess นะคะ เป็นไปได้สูงเลยค่ะว่าคุณจะมีเซนส์เนาะ บางคนอาจจะมองเห็นวิญญาณ บางคนอาจจะสามารถที่จะติดต่อกับวิญญาณได้ บางคนอาจจะติดต่อกับวิญญาณบรรพบุรุษคุณก็ได้ด้วยนะคะ บางทีคุณเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยเนาะ มีโอกาสสูง บางคนอาจจะได้กลิ่นอะ บางคนอาจจะได้กลิ่น บางคนอาจจะเห็นเลย บางคนอาจจะได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเซนส์คุณไวเนาะ แล้วยิ่งในช่วงของวันพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณค่อนข้างจะเซนซิทีฟเนาะ คุณเป็นคนอ่อนไหวจริง อ่อนไหวง่ายนะคะ อ่อนไหวง่ายสำหรับคนกองที่2 คิดว่าภารกิจคุณน่าจะเกี่ยวข้องกับทางจิตวิญญาณโดยตรงเลยเนาะ เกี่ยวกับด้านดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสืบทอดกันมาทางสายเลือดคุณด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจคุณลองไปถามคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณอาคุณก็ได้เนาะ ว่าในบรรพบุรุษคุณเนี่ยมีใครที่แบบ ทำเกี่ยวกับพวกนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ มีโอกาสสูงมากๆสำหรับคนกองที่2นะคะ ขึ้นเรื่องเดียวเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ ช่วยคนให้พ้นจาก ดวงชะตาอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีเนาะ คุณสามารถแก้ได้นะ โอเคค่ะ สำหรับคนกองที่2นะคะ แม่หมอขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะ โชคดีแล้วก็ขอให้ท่านมี เซนส์ที่ ตรงและแม่นยำนะคะทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกับคนกองสุดท้ายกันเลยค่ะ สำหรับคนกองที่3นะคะ คุณเลือกรูปนี้เนาะ ซันนะคะ พระอาทิตย์ เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะเกิดในวันอาทิตย์ก็ได้ค่ะ เนาะ แล้วก็มีหมายเลข13ขึ้นมาด้วยเนี่ย หมายเลข13 ถ้าเกิดว่าแม่หมอมองใน ไพ่ทาโร่เนี่ย หมายเลข13คือเดทเนาะ เดทคือ การที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการ สิ้นสุดในเรื่องเรื่องหนึ่ง แล้วก็เริ่มใหม่ อีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่มี สติปัญญาที่ดี ฉลาด แต่ว่ามันจะติดอยู่บางเรื่องที่แบบบางทีคุณมีความเป็น <coughs> อีโก้สูงเนาะ คุณมีอีโก้สูง มีความยึดมั่นถือมั่นใน ความคิดของคุณเองสูงเนาะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่คิดแล้วก็ลงมือทำนะ คุณเชื่อในการลงมือกระทำมากๆ คุณจะเห็นว่ามีแสงออกมาจากมือเขาเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูไพ่ยูนิคอร์นกันค่ะทุกคน ไพ่ยูนิคอร์นนะ คุณได้ไว้ไปในทางเดียวกันเลยค่ะ Not a centaur Fighting Spirit เซนทอร์จริงๆเป็นสัตว์ที่รักสงบนะทุกคน เขาจะอยู่กันแบบเก็บตัวปลีกวิเวกเนาะ แต่ว่าเซนทอร์ตัวเนี้ยมันเป็นออกแบบนักรบนะทุกคน พร้อมสู้เนาะ อารมณ์คล้ายๆกับ Sun เลยค่ะ The Sun เลยเนาะ ที่แบบ มีความ เขาดูมีความแข็งแกร่งกันทั้งคู่เลยอะค่ะ เนาะ ภารกิจคุณอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับการต่อสู้เพื่อตัวคุณเองก็ได้ค่ะ หรือว่าการต่อสู้เพื่อความถูกต้องอะไรสักอย่าง บางทีคุณอาจจะเป็น นัก โต้วาที นักโต้วาที นักพูดที่เกี่ยวข้องกับการ พูดเพื่อ ให้คนได้ตระหนักรู้ถึงสิ่ง หรือว่าปัญหาที่ต้องเจออะไรเงี้ยให้ทุกคนได้ตระหนักรู้ ให้คนที่ฟังคุณได้ตระหนักรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำอ่ะ คุณทำเพื่ออะไร คุณทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะฟังคุณนะ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ สำหรับคนกองที่3เนาะ คุณมีความเป็นผู้นำสูง บางคนอาจจะเป็นหัวหน้าคน บางคนอาจจะเป็นหัวหน้าแผนก บางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ อะไรอย่างงี้เนาะ บางคนเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นเสาหลักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มเนาะ มีความเป็นธาตุไฟสูงนะคะทุกคน เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะเกิดในวัน อาทิตย์ค่ะ บางคนอาจจะเกิดในธาตุไฟเนาะ เมษสิงห์ธนู แต่ถ้า คุณนอกเหนือจากนี้คุณก็มาดูได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มค่ะทุกคนว่าภารกิจของคุณเนี่ยมีอะไรอีกไหม ขอบารมีครูบาอาจารย์ค่ะ คุณได้ Page of Coin ค่ะ เป็นผู้ริเริ่มนะ King of Swords King หรือ Queen King of Swords โอเค 8ไม้ค่ะ Hermit ค่ะ และใต้สำรับค่ะทุกคนได้8เหรียญนะคะ สำหรับภารกิจของคุณสำหรับคนกองที่3นะคะ คุณจะเป็นคนที่มอบแสงสว่าง ทางสว่างให้กับผู้คนนะคะ คุณจะมอบความรู้ คุณจะมอบปัญญาญาณอะไรบางอย่างให้กับผู้คนเนาะ ผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือ ผู้คนที่มาขอคำปรึกษาหรือว่ามาร้องเรียนกับคุณ บางคนเป็นไปได้ว่าสำหรับคนกองที่3นะ คุณมีความเป็นผู้นำใช่ไหม อย่างที่แม่หมอบอกไว้ตอนแรก บางคนอาจจะเป็น ทำงานเป็นเกี่ยวข้องกับหัวหน้าหน่วยอะไรสักอย่าง แล้วก็บางคนเป็นไปได้สูง คุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้ดูแลอะค่ะ เป็นผู้ดูแลหมู่บ้าน เป็นแบบหลักๆอะค่ะ เนาะ เป็นไปได้สูง นะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่น เป็นที่ คนอื่นสามารถพึ่งพาคุณได้อะค่ะ เนาะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ก็คือคุณเป็นคน เรียกได้ว่างานที่คุณทำอะ มันต้องคิดไวทำไวเนาะ แก้ปัญหาไว เพราะทุกอย่างมันจะมาแบบปุบปับปุบปับให้คุณได้แก้อะค่ะ เนี่ย แล้วคุณก็ได้ไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ ฤาษีเนาะ คุณมีความ เป็นผู้นำด้วย แล้วคุณก็ มีความแบบ ปลีกวิเวกด้วยเนาะคุณไม่ ถ้าเกิดว่านอกเวลาคุณคิดว่าคุณน่าจะเก็บตัวอยู่บ้านเงียบๆอะไรเงี้ยเนาะ หาความรู้หาอะไรเพิ่มเติมของคุณไปที่คุณสนใจอะค่ะ แล้วเวลาคนสำหรับคนกองที่3ถ้าเกิดว่าคุณจดจ่อกับสิ่งใดแล้วเนี่ย สมมุติคุณได้คำร้องเรียนมา แล้วคุณก็จะเข้ามาหา ข้อมูล หาปัจจัยอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย คุณจะอยู่กับสิ่งนั้นได้ทั้งวันเลยค่ะ คุณเป็นคนจริงจังในหน้าที่การงานของคุณมากๆเลยเนาะ แล้วก็ คุณได้เพจ เหรียญเนี่ย เด็กถือเหรียญ บางคนอาจจะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆเนาะ ริเริ่มอะไรใหม่ๆที่ เริ่มอะค่ะ บางทีการที่คุณไม่รู้อะไรบางอย่าง ก็คือคุณเป็นคนที่ หาความรู้แล้วก็นับหนึ่งได้ตลอดเวลาเนาะ คุณเป็นคนที่ทำตนเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วอะค่ะ คุณสามารถรับความรู้สามารถที่จะรับสิ่งต่างๆใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลา คุณเลยมีคนมา ขอคำปรึกษาคุณหรือว่าขอให้คุณช่วยเหลือเยอะเนาะ แต่จริงๆพลังงานนี้ค่อนข้างเครียดนะ ค่อนข้างเครียดค่ะ เพราะคุณเป็นคนจริงจังด้วยเนาะ แต่ว่าคุณทำเพื่อหน้าที่แหละ มันเป็นหน้าที่เป็นภาระอะไรบางอย่างสำหรับตัวคุณเอง บางคนอาจจะคุมคนเยอะก็ได้นะคะ คุณมีคนที่คุณต้องดูแลเยอะอะค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณต้องเป็นคนที่แสวงหาความรู้แสวงหาอะไรบางอย่างที่ต้องแก้ปัญหาตลอดเวลา คุณจะวิ่งเต้นตลอดเวลา คุณจะไม่ค่อยอยู่กับที่นะสำหรับคนกองที่3นะคะ เนาะ โอเค สำหรับคนกองที่3นะคะ แม่หมอก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะ ถ้าเกิดว่าปัญหาอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่ามันเกินที่คุณจะแก้อะไรเงี้ย คุณลองปรึกษาคนอื่นก็ได้ด้วยนะคะ เนาะ บางทีเราไม่ต้องแบบเก่งตลอดเวลาอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพลังงานคุณดูตึงๆอะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณลองแบบผ่อนคลายบ้างอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะดีสำหรับตัวคุณเองเนาะ โอเค สำหรับท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ และท่านยังไม่ได้กด Subscribe เนาะ แม่หมอฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ